สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการเปรียบเทียบระยะทางนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้าหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ข้อสามเติมคำตอบ ข้อหนึ่งผลการแข่งขันขว้างจักรหญิงของกีฬาสีโรงเรียนแห่งหนึ่ง นักกีฬาสีแดงขว้างได้เจ็ดเมตรห้าสิบเก้าเซนติเมตร นักกีฬาสีเหลืองขว้างได้แปดร้อยเก้าสิบห้าเซนติเมตร นักกีฬาสีเขียวขว้างได้เจ็ดร้อยแปดสิบเซนติเมตร นักกีฬาสีชมพูขว้างได้แปดเมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร นะคะ ในการแข่งขันขว้างจักรก็คือถ้าขว้างได้ไกลก็จะเป็นผู้ชนะนะคะ คราวนี้เรามาดูเจ็ดเมตรห้าสิบเก้าเซนติเมตร หนึ่งเมตรเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตรสองเมตรเท่ากับสองร้อยเซนติเมตรสามเมตรเท่ากับสามร้อยเซนติเมตร สี่เมตรเท่ากับสี่ร้อยเซนติเมตรห้าเมตรเท่ากับห้าร้อยเซนติเมตร หกเมตรเท่ากับหกร้อยเซนติเมตรเจ็ดเมตรก็เท่ากับเท่าไหร่คะ เจ็ดร้อยเซนติเมตรเจ็ดร้อยเซนติเมตรกับห้าสิบเก้าเซนติเมตรเจ็ดร้อยบวกห้าสิบเก้าก็จะได้เท่าไหร่คะ เจ็ดร้อยห้าสิบเก้าเซนติเมตร นักกีฬาสีเหลืองเป็นเซนติเมตรอยู่แล้วนะคะก็คือ แปดร้อยเก้าสิบห้าเซนติเมตรนักกีฬาสีเขียวขว้างได้เจ็ดร้อย แปดสิบเซนติเมตรนักกีฬาสีชมพูล่ะคะ แปดเมตรหนึ่งเมตรเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตร ถ้าแปดเมตรก็เท่ากับเท่าไหร่คะ แปดร้อยเซนติเมตรนำแปดร้อยบวกเจ็ดสิบห้าก็จะได้แปดร้อยเท่าไหร่คะ แปดร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร ผลการแข่งขันเหรียญทองได้แก่นักกีฬาสีอะไรคะ สีใดขว้างได้ไกลที่สุด ก็จะได้เหรียญทองมาดูสิคะ เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า แปดร้อยเก้าสิบห้า เจ็ดร้อยแปดสิบ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า สีใดคะขว้างได้ไกลที่สุด แปดร้อยเก้าสิบห้าเซนติเมตรใช่ไหมคะก็คือนักกีฬาสีเหลือง เหรียญทองได้แก่นักกีฬาสีเหลือง เหรียญเงินได้แก่นักกีฬาสีอะไรคะ ขว้างได้ไกลเป็นอันดับที่สองค่ะ จาก แปดร้อยเก้าสิบห้า เป็นอันดับที่หนึ่ง แล้วมากต่อมาก็คืออะไรคะ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรใช่ไหมคะ ก็คือนักกีฬาสีชมพู เหรียญเงินได้แก่นักกีฬาสีชมพู เหรียญทองแดงล่ะคะได้แก่นักกีฬาสีอะไรคะ เหรียญทองแดงก็ขว้างได้ไกลเป็นอันดับที่สาม มี เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า กับ เจ็ดร้อยแปดสิบ อะไรมากกว่ากันคะ เจ็ดร้อยแปดสิบ ใช่ไหมคะ ก็คือนักกีฬาสีเขียว เหรียญทองแดงได้แก่นักกีฬาสีเขียว ข้อสอง ผลการแข่งขันการพุ่งเครื่องบินกระดาษ ใบบัวพุ่งได้ ห้า เมตร เก้าสิบห้า เซนติเมตร ต้นกล้าพุ่งได้ หกร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตร แก้วตาพุ่งได้ เก้าร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ขุนพุ่งได้ หก เมตร แปด เซนติเมตร ออมสินพุ่งได้ สิบ เมตร สิบห้า เซนติเมตร จากใบบัวนะคะ ห้า เมตร หนึ่ง เมตรเท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตร ห้า เมตรเท่ากับ ห้าร้อย เซนติเมตร ห้าร้อย บวก เก้าสิบห้า ได้ ห้าร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตร ต้นกล้าได้ หกร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตร แก้วตาได้ เก้าร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ขุนล่ะคะ หก เมตร แปด เซนติเมตร หนึ่ง เมตรเท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตร หก เมตรเท่ากับ หกร้อย เซนติเมตร หกร้อย บวก แปด ก็จะได้ หกร้อยแปด เซนติเมตร ออมสินพุ่งได้ สิบ เมตร สิบห้า เซนติเมตร หนึ่ง เมตรเท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตร สอง เมตรเท่ากับ สองร้อย เซนติเมตร ถ้า แปด เมตร เท่ากับ แปดร้อย เซนติเมตร ถ้า เก้า เมตร เท่ากับ เก้าร้อย เซนติเมตร ถ้า สิบ เมตร เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ หนึ่งพัน เซนติเมตร นำ หนึ่งพัน บวก สิบห้า ได้ หนึ่งพันสิบห้า เซนติเมตร เครื่องบินของใครพุ่งได้ไกลที่สุด ของใครคะได้ไกลที่สุด ห้าร้อยเก้าสิบห้า หกร้อยเก้าสิบห้า เก้าร้อยแปดสิบ หกร้อยแปด หนึ่งพันสิบห้า ของใครคะได้ไกลที่สุด ออมสินใช่ไหมคะ ตอบว่าเครื่องบินของออมสินพุ่งได้ไกลที่สุด เครื่องบินของใครพุ่งได้ใกล้ที่สุด ห้าร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตร หกร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตร เก้าร้อยแปดสิบ เซนติเมตร หกร้อยแปด เซนติเมตร หนึ่งพันสิบห้า เซนติเมตร น้อยที่สุดคือเท่าไหร่คะ ห้าร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตร ใช่ไหมคะ ของใครคะ ใบบัว เราก็จะตอบว่าเครื่องบินของใบบัวพุ่งได้ใกล้ที่สุด เครื่องบินของใครพุ่งได้ไกลกว่าเครื่องบินของแก้วตา เราก็ดูของแก้วตาก่อนนะคะ แก้วตา พุ่งได้ เก้าร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ของใครคะที่มากกว่า เก้าร้อยแปดสิบ ก็คือ หนึ่งพันสิบห้า เซนติเมตร ใช่ไหมคะ มากกว่า เก้าร้อยแปดสิบ ของใครคะ ของออมสิน ก็จะตอบว่าเครื่องบินของออมสินพุ่งได้ไกลกว่าเครื่องบินของแก้วตา ถ้าเครื่องบินพุ่งได้มากกว่า หกเมตรห้าสิบเซนติเมตร จะได้รับรางวัล คนที่ได้รับรางวัลได้แก่ใครคะที่มากกว่า หกร้อยห้าสิบ ใบบัวได้ ห้าร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตร ไม่มากกว่านะคะ ต้นกล้าพุ่งได้ หกร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตร มากกว่า หกร้อยห้าสิบ ไหมคะ มากกว่าใช่ไหมคะ เราก็ตอบเลยค่ะ ต้นกล้า ต้นกล้าแล้วต่อไปใครคะ แก้วตาพุ่งได้ เก้าร้อยแปดสิบ เซนติเมตร มากกว่าห้า อ่า มากกว่า หกร้อยห้าสิบ เซนติเมตรไหมคะ มากกว่านะคะ เราก็ตอบแก้วตา มีใครอีกคะ ขุนพุ่งได้ หกเมตรแปดเซนติเมตร มากกว่า หกเมตรห้าสิบเซนติเมตรไหมคะ ไม่ใช่นะคะ ก็ไม่ต้องตอบแล้วออมสินล่ะคะ พุ่งได้ สิบเมตรสิบห้าเซนติเมตร มากกว่า หกเมตรห้าสิบเซนติเมตรใช่ไหมคะ ใช่ เราก็ตอบออมสินด้วยนะคะ คนที่ได้รับรางวัลได้แก่ต้นกล้า แก้วตา ออมสิน เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการเปรียบเทียบระยะทางที่คุณครูผึ้งมีมาฝากในวันนี้ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ